พระเจ้าตรัสว่าดาบของเราได้มาแล้วเจ้าเป่าแตรเตือนภัยและเตือนประชาชน แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 23 พฤษภาคม 2553 จากพระเจ้าพระผู้เป็นพระเจ้าของเราและพระผู้ช่วยให้รอด พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสแก่ทิโมธีเพื่อฝูงแกะน้อยของพระองค์และเพื่อทุกคนที่มีหูไว้เพื่อฟัง พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด พระเจ้าได้ทรงตั้งพระประสงค์ไว้แล้ว และทุกสิ่งซึ่งเราตั้งใจจะกระทำก็ได้ถูกสถาปนาไว้แล้ว พวกแรกในบรรดาหลายคนได้ถูกเรียกและจำนวนนั้นก็ครบถ้วนแล้ว มันเสร็จสิ้นแล้ว บัดนี้จะมีความว่างเปล่าทั่วแผ่นดินและท่ามกลางบรรดาคริสตจักรจะมีความว่างเปล่า ความมืดมัวแห่งความเข้าใจ ความว่างเปล่าที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่มีหนทางแน่นอน สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักเรา เพราะเขาได้ปฏิเสธที่จะยอมรับเราตามที่เราเป็นจริง แต่ผู้ที่ออกมาจากท่ามกลางพวกเขานั้นตาของเขาจะเปิดออก และความเข้าใจของเขาจะสว่างไสว เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วในความรักของเรา เพราะจิตใจของเขาโหยหาหาเรา และเราได้รู้จักใจของเขาแล้ว บุตรชายและบุตรสาวของเราแห่งฝูงแกะน้อยนี้ เจ้าทั้งหลายได้กระทำดีในสายตาเรา และได้พยายามที่จะเป็นที่พอใจแก่เรา และเราพอใจในเจ้าแล้ว บัดนี้จงหันหลังให้แก่คริสตจักร เพราะมันเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าสาวได้รับการเตรียมไว้แล้ว และจะถูกพาออกไปจากท่ามกลางพวกเขาในไม่ช้า จงหันหลังให้แก่คริสตจักรของมนุษย์ และจงเป่าแตรเตือนหมู่ญาติและชนชาติของเจ้า จงเป่าแตรต่อต้านประชาชาติของเจ้า และผู้ปกครองของโลกนี้ จงเป่าแตรเตือนภัยและเตือนประชาชน เพราะดาบของเราได้ชักออกมาแล้ว และมือของเราได้ถูกถอนออกแล้ว ดูเถิด สิ่งที่ยับยั้งถูกนำออกไปแล้ว และพระองค์ผู้ยับยั้งก็ยอมให้เป็นไป เพราะฉะนั้นจงเตือนพวกเขาแทนเรา เพราะดาบจะมาถึงประชาชาติของเจ้า ในไม่ช้าแม้ทั่วทั้งโลก เพื่อให้ทุกประชาชาติประสบความทุกข์ยาก เพราะความกริ้วของเราได้ถูกปลุกขึ้นแล้ว และรากฐานทั้งปวงถูกสั่นคลอนแล้ว แม้เพียงเล็กน้อยจนถึงบัดนี้ดูเถิด เราออกมาจากสถานบริสุทธิ์ของเรา และพระกรของพระเจ้าจะถูกเผยให้เห็น ความกริ้วของพระเจ้าจะถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ และประชาชาติที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังจะถูกล้มลง วิบัติจงมีแก่ผู้ที่ต่อสู้กับประชากรของเรา คือยาโคบ วิบัติจงมีแก่ทุกคนที่ออกมาทำลายอิสราเอล เจ้าจะได้รู้จักฤทธานุภาพของพระเจ้าในความกริ้วของพระองค์ ในกำลังของความไม่พอใจที่ร้อนแรงของเรานั้น เจ้าจะถูกล้มลง ดูเถิด เจ้าจะเลียผงคลีดิน ศพเน่าเปื่อยของเจ้าจะเกลื่อนกลาด เครื่องมือทั้งหลายของเจ้าจะตกอยู่เคียงข้างกันเป็นกอง เกลื่อนกลาดไปทั่วทุ่งโล่ง เพราะพระเจ้าได้ตรัสแล้ว และมันจะเป็นไป และเกิดขึ้นต่อหน้ามนุษย์ ดาบกำลังมา ความเจ็บปวดแห่งการคลอดได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูเถิด มันอยู่เหนือเจ้าแล้ว โอ้ชนรุ่นชั่วช้ายิ่งนัก เพราะฉะนั้นจงฟังพระวจนะของพระเจ้า เจ้าทั้งหลายที่เป็นมหาชนทั้งปวง จงฟัง และใส่ใจคำเตือนนี้ เจ้าประชาชาติแห่งเล่ห์กลทั้งปวงบนแผ่นดินโลก ความเจ็บปวดในการคลอดของเจ้าจะรุนแรงและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะมีเสียงร่ำไห้อย่างมากมาย ดูเถิด การคลอดจะสำเร็จผ่านความทรมานอย่างมาก โดยไม่มีการหยุดพักและจะยืดเยื้อเป็นเวลา7 วัน แต่จะเกิดขึ้นว่าผู้ใดก็ตามที่ร้องเรียกพระนามของพระเจ้าในวันนั้น และในเวลานั้นจะได้รับความรอด เพราะการเก็บเกี่ยวครั้งแรกจะเป็นของผู้ต่ำต้อย และของผู้บริสุทธิ์ และครั้งที่สองจะมีมากมายพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินตรัสดังนี้ พระนามของเราคือพระเจ้าแห่งพลโยธา